ครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรโสภณ คงศรีประพันธ์นะครับ เป็นอาจารย์สาขาวิชาเคมีครับภาควิภาควิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐานและพละศึกษาครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชาครับ งานวิจัยครับถ้าถ้ามองถึงงานวิจัยเนี่ยมันก็มีหลายประเด็น แต่ว่าถ้าโดยส่วนตัวผมเนี่ยงานวิจัยคือณปัจจุบันเนี่ยงานวิจัยก็คือเราต้องคิดค้นอะไรที่ ไม่ถึงกับคิดค้นครับคือค้นคว้าสิ่งใหม่ๆที่สามารถนำไปพัฒนาแล้วก็ต่อยอดได้ เพราะว่าเพราะว่าทุกวันนี้คือถ้าเราทำงานวิจัยที่มันไม่สามารถไปต่อยอดในเชิงพาณิชย์ได้เลยเนี่ยอ่ามันเหมือนกับที่เขาเรียกว่างานวิจัยขึ้นหิ้งซึ่งมันก็มันก็ไม่ตอบโจทย์ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็คืออารูปแบบการให้ทุนหรือแม้แต่การเอาไปใช้ประโยชน์มันมันเปลี่ยนไปเยอะ เพราะนั้นคือนักวิจัยในปัจจุบันก็เลยต้องปรับตัวเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะเราต้องศึกษาวิจัยค้นคว้าอ่านให้เยอะที่สุดเพื่อจะทำงานวิจัยให้ได้ดีที่สุด แล้วก็เอาไปต่อยอดในเชิงพาณิชย์ได้ครับ เพราะนั้นคือคำว่างานวิจัยในความหมายของผมก็คือ ทำอะไรก็ได้ครับที่ คิดออกมาแล้วแล้วได้ผลแล้วไปต่อยอดได้ ครับผม ปัจจุบันทำงานวิจัยด้านด้านด้านที่ที่ที่เราถนัดนะครับก็คือผมมาจบทางด้านเคมีอินทรีย์แต่ว่าจะเป็นสายเคมีอินทรีย์สังเคราะห์ก็คือถนัดทางด้านการสังเคราะห์สารในแต่ละอย่างนะครับซึ่งปัจจุบันก็ยังคงทำงานที่เป็นทางด้านการสังเคราะห์สาร เดิมเนี่ยก็เคยทำสังเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องเซนเซอร์ครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือเรารู้สึกว่ามันมันยังไม่ใช่ทางของเราเราก็พยายามหาลู่ทางที่เราจะไปได้แล้วตอนนี้เราก็เลยมาเริ่มงานใหม่ๆก็คือเราพัฒนาสังเคราะห์สารตัวใหม่ๆที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ในรูปของพวกเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องพลังงานหรือแม้แต่เป็นสารเติมแต่งอะไรก็ตามนะครับกับอีก part หนึ่งที่ผมทำอยู่ก็คืออาจจะไม่ใช่งานวิจัยครับแต่เป็นเชิงของบริการวิชาการซึ่งตอนนี้ก็คือก็ทำอยู่ที่เป็นถนัดเลยก็คือเรื่องโอโซนนะครับก็คือเราเราเรา generate เครื่องโอโซนขึ้นมาเพื่อจะไปรับใช้ชุมชนอย่างเช่นที่เคยทำผ่านมาก็คือไปลดสารเคมีตกค้างหรือแม้แต่ไป ไปล้างไปฆ่าเชื้อต่างๆในอบโอโซนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังต่อยอดอยู่ครับแต่ว่า ก็ก็ยังคงทำงานควบคู่ไปกับงานวิจัยเพราะนั้นคือถ้าโดยส่วนตัวคือตัวผมเองเนี่ยจะแยกเป็นสอง part นะครับคือ part ที่ผมถนัดอย่างเช่นเคมีสังเคราะห์กับอีก part หนึ่งที่อย่า ถามว่าถนัดไหมก็คือมันก็ถนัดเหมือนกันแต่ว่ามันนั้นเป็นเชิงของบริการวิชาการก็คือเราจะแยกออกจากออกกันอย่างชัดเจนในในส่วนตัวของผมนะครับ งานวิจัยที่ดีเหรอครับก็จะต้องเป็นงานที่อย่างที่ที่กล่าวไว้เบื้องต้นก็คือทำแล้วจะต้องเอาไปใช้ประโยชน์ได้ที่ถามว่าดูฟังดูเหมือนง่ายแต่จริงๆมันยากมากเลยครับเพราะว่า อ่าตลอดที่ทำงานที่นี่มาเนี่ยล้มลุกคลุกคลานกับงานไปเยอะมาก แล้วก็ใช้คำว่าเสียตังค์ไปเยอะมากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคือมันก็เลยเหมือนกับว่าบางอย่างเราก็ยังไม่ถึงจุดที่สูงสุดก็จริง คือเราทำงานวิจัยได้ผลที่ดี สามารถตีพิมพ์ paper ได้ สามารถตีพิมพ์วารสารต่างประเทศได้ แต่ว่าเรารู้สึกว่างานที่เราทำไปแล้วเนี่ยมันยังไม่ได้ตอบโจทย์ที่จุด peak ที่สุดของงานนะครับ เพราะงานวิจัยที่ดีอย่างที่กล่าวก็คือมันต้องต่อยอดสู่เชิงพาณิชย์ได้ ก็คือเราทำงานในลักษณะทุกวันนี้ก็คือทำงานในลักษณะของ lab scale ที่อยู่ในระดับ lab แต่เรายังไม่เคย up scale ขึ้นไปสู่ pilot scale หรืออุตสาหกรรม scale ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะนั้นคือเราก็เลยมองว่างานวิจัยที่ดีก็คือเมื่อทำแล้วจะต้องต่อยอด พูดง่ายๆคือขายงานเราได้นั่นเองนะครับ อันใช่ไหมครับ ถ้าคิดไปแล้วก็มันมีหลายปัจจัย ปัจจัยแรกก็คือต้องการพัฒนาตัวเราเอง ถ้าเราเราเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยอย่างเงี้ยครับเราถ้าเราไม่พัฒนางานวิจัยเราเอง เราก็หนึ่งคือมันอาจจะไม่ได้ก้าวหน้าในอาชีพการงาน อันที่สองก็คือเราไม่สามารถที่จะ ก้าวไปสู่ในจุดที่เราต้องการได้ในในเชิงของงานวิจัย แต่ที่แรงขับมากที่สุดในการทำงานวิจัยก็คือทุกวันนี้ก็คือ เราต้องการถ่ายทอดองค์ความรู้หรือสิ่งที่เรารู้เนี่ยหรือเทคนิคที่เรามีอยู่ในตัวเนี่ยไปสู่เด็กหรือนิสิตที่อยู่ในภายภายใต้ภายใต้การการดูแลของในหลักสูตรนะครับ เพราะว่าเรามองว่า คนเราก็คือถึงจุดจุดหนึ่งเราก็ต้องเลิกทำไป แต่ว่าเราต้องสร้างแรงจูงใจให้กับเด็กรุ่นใหม่ เพื่อเขาจะเห็นว่างานวิจัยคืออะไรกันแน่อย่างเงี้ยครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือแรงจูงใจก็คือ เราสามารถสนุกกับการที่เราทำงานกับเด็ก แล้วก็ทำงานกับผู้ร่วมงานหลาย ๆ อย่าง เพราะว่าผมมองว่าทุกวันนี้คืองานวิจัยไปคนเดียวไม่รอดครับ คือยังไงเราก็ต้อง อ่า ไปสอบถามคนอื่น หรือหาข้อมูลจากท่านอื่นเหมือนกัน แล้วคือพูดง่ายๆคือเราต้องให้ความต้องต้องไปต้องไปขอที่ปรึกษาแล้วก็ให้มีความร่วมมือจากท่านอื่นด้วยเช่นเดียวกันเพราะก็คือที่เขาเรียกว่าบูรณาการหลาย ๆ ศาสตร์นะครับ เพราะฉะนั้นคือ แรงจูงใจทุกวันนี้ก็คือเราทำงานเพื่อตัวเราเอง แล้วก็เพื่อเด็ก แล้วก็เพื่อหลักสูตร แล้วก็เพื่อคณะเช่นเดียวกันครับ